สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปน้ำคลิปนี้ เราจะมาตรวจสอบพลังงานของใคร ที่คอยสาปแช่งคุณอยู่หรือเปล่านะคะ มีหรือเปล่าเอ่ย ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ แล้วก็พลังงานของคนที่คิดไม่ดีกับคุณคอยสาปแช่งคุณนะมีหรือเปล่า Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ ยูเรนัสธาตุลม มิถุนกุม Libra ราศีตุลธาตุลม Earth ธาตุดินพฤษภกรกฎเลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขานะมี 9 20 10 7 2 26 4 และ 5 นะคะ ตรวจสอบพลังงานของคุณก่อนนะว่า คุณนะคะ มีความคิดมีความรู้สึกยังไงชีวิตของคุณเป็นยังไงนะคะ รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวหรือเปล่าหรือว่ารู้สึกนะไม่สบายอกไม่สบายใจหรือเปล่านะคะ ขอดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะตอนนี้เวลานี้พลังงานตัวตนของคุณนะสัมผัสรับรู้ว่ามีสิ่งนะแปลกๆนะ dark dark อยู่ใกล้ตัวหรือเปล่า Queen of Wands นะคะ มาสิ ฉันจะเอาไม้ตะบองตีหัวเธอ อารมณ์นี้นะ พลังงานของคุณเหมือนเป็นพลังงานของคนที่แบบมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความพยายามนะคะ เหมือนโฟกัสในเรื่องของการทำงานอะแล้วนะ มีความรู้สึกว่าตัวของคุณคือแบบไม่ได้ต้องการที่อยากจะไปยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ เพราะว่านะช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตของคุณคือแบบอาจจะเจอเหตุการณ์เจอพลังงานบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะ ยุ่งวุ่นวายมาพอสมควรแล้วนะคะ แล้วคุณก็รู้ด้วยนะว่าคุณควรจะต้องทำยังไง ปฏิบัติตัวยังไงนะพลังงานของคุณรู้สึกว่าณตอนนี้เวลานี้ คุณอาจที่จะมีการเดินทางหรือว่าเดินหันหลังให้กับสิ่งเหล่านั้นแล้วอะพลังงาน dark dark พลังงานที่แบบพลังงานของคน toxic พลังงานของคนที่พยายามที่จะเบียดเบียนคุณนะส่งความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณนะคะ ตัวของคุณคือเหมือนพยายามที่จะไม่สนใจไม่ใส่ใจเลยนะ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเพื่อนร่วมงานเนี่ยที่ toxic ที่พูดจาว่าร้ายหรือว่านินทาคุณนะคะ ตัวของคุณนะพยายามที่จะเหมือนกับเรียกว่าทำจิตใจให้เข้มแข็งนะคะไม่สนใจพลังงานเหล่านั้น แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขเหมือนเป็นคนที่พยายามที่จะคิดดีคิดบวกตลอดเวลานะแต่ก็สัมผัสรับรู้นะว่า นะมันมีคนที่แบบ นินทาคุณแทรกคุณกันแน่กันแหนแหย่คุณอยู่ตลอดเวลา บางทีคุณอาจจะแบบมีความระงับยับยั้งสติอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไม่ไหวคือแบบมันก็บ่อยทุกวันทุกวันนะคะแล้วคุณคือแบบอยากจะใช้ชีวิตที่มีความสุขนะคะก็เลยเหมือนมีการที่แบบ เรียกว่านะคะปลดปล่อยนะความรู้สึกอะไรบางอย่างหรือว่าเหมือนเดินทาง ไป เรียกว่าไปนั่งสมาธินั่งสวดมนต์หรือว่าถือศีลเพื่อที่จะปลดปล่อยพลังงานลบออกจากตัวนะคะก็รู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยสัมผัสรับรู้ได้ว่าการที่เจอพลังงานบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างแบบนี้ นะคะ มันเหมือนกับเจอเจ้ากรรมนายเวรนะคะเจอคนที่แบบบั่นทอนจิตใจนะก็เลยขอไปบวชนะขอไปวัดนะไปทำบุญไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธินะเพื่อที่จะระงับยับยั้งจิตใจความคิดความรู้สึกนะปล่อยวางนะคะมันเหมือนกับว่าคือทำงานไม่ไหวแล้วเริ่มที่จะรับพลังงานเยอะจนเกินไปรู้สึกครั่นเนื้อกลั้นตัวรู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจรู้สึกแบบเหมือนทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมดนะคะคุณก็เลยเหมือนกับว่านะคะ ไปบวชดีกว่านะไปทำบุญไปถือศีล ไปนั่งสมาธิดีกว่าเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นอารมณ์นี้นะคะนี่ไงพลังงานคุณสัมผัสได้เนาะว่าทำไมช่วงนี้นะเจ้ากรรมนายเวรเริ่มนะคะรุมถึงคุณเยอะแยะไปหมดเลยหรือว่ามีพลังงานของคนสาปแช่งนะคะ คุณอาจจะรู้สึกแบบ เรียกว่านะหงุดหงิดด้วยเรามาดูกันว่า ใครสาปแช่งคุณอยู่หรือเปล่านะมีพลังงานของ คนที่คอยสาปแช่งคุณอยู่หรือเปล่านะคะสัมผัสรับรู้ได้นะว่ามี นะเจ้ากรรมนายเวรบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนินทาใส่ร้ายป้ายสี นะคะ มีใครสาปแช่งคุณอยู่หรือเปล่าคุณไปทำอะไรให้ใครหรือเปล่านะคะ มาดูซิพลังงานที่หนึ่งนะคะ มีใครสาปแช่งคุณอยู่หรือเปล่านะคะ สถานที่นี้ เป็น The Fool นะคะพลังงานของคนในครอบครัวนะคะก็มีความสุขดีนะคะรักใคร่กลมเกลียวสมานฉันท์กันดีคนในครอบครัวนะคะภรรยาสามีพ่อแม่แต่มีพลังงานของ ลูกนะหรือว่าใครที่แบบมีลูกชายน้องชายลูกสาวน้องสาวมีพลังงานของความเป็นเด็กนะที่มีความดื้อเอาแต่ใจตัวเองนะคะบอกแล้วก็ไม่ทำตามอะไรเงี้ยแล้วก็นะใช้ความเอาแต่ใจตัวเองเนี่ยทำในสิ่งที่แบบ เรียกได้ว่านะคะ The Tower เนี่ยคือทำในรูปแบบของการที่ทำให้คุณนะคะรู้สึกโมโหหรือว่าโกรธนะคะคือแบบบอกให้ทำแบบนี้บอกให้ตั้งใจ ทำแบบนี้ก็ไม่ทำอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่แบบเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เลยอะพลังงานของลูกหลานของคุณ หรือว่าบอกยากสอนยาก หรือแม้กระทั่งนะคะ คุณอาจจะไปเจอคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่มีอายุน้อยกว่า นะคุณอาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่การงานให้ไปสั่งงาน คนที่มีอายุน้อยกว่าบอกให้ทำแบบนั้นบอกให้ทำแบบนี้ แต่เขาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคุณนะคะ คือแบบไม่รู้นะคะเขาไปฟังไป รับรู้เรื่องราวอะไรมา แต่รู้สึกว่าเขาไม่เชื่อคุณละ นะเขาไม่ให้คุณสั่งงานเขาและเขาไม่สนใจแล้วหรือว่าสั่งยากบอกยากนะคะ ก็เริ่มที่จะเหมือนกับเรียกว่าอำนาจวาสนาคุณในด้านนี้คือแบบ ไม่สามารถที่จะบังคับให้ลูกน้องนะคะ หรือว่าลูกๆหลานๆคนที่มีอายุน้อยกว่านะปฏิบัติตามคำสั่ง หรือว่าสั่งแล้วก็ไม่ยอมทำอารมณ์นี้นะคะ และนะคะพลังงานต่อมานะคะ พลังงานของตัวของคุณอาจจะไปเจอคนที่เรียกว่าใช้ในเรื่องของเทคนิคนะคะ ความรู้ความสามารถใช้ในเรื่องของเวทมนต์ก็ได้นะ เป็นการที่แบบ The Magician 5 ดาบนะคะ พูดหรือว่าข่มคุณก็ได้ นะคะ พูดหรือว่าข่มคุณหรือว่าเอาชนะคุณนะ โดยที่แบบอาศัยในเรื่องของพรรคพวกนะ อาศัยในเรื่องของ ความที่แบบมีพรรคพวกเยอะนะคะ มาข่มขู่คุณนะ มาพูดแบบ สร้างภาพให้ตัวเขาดูดี แล้วก็นะทำให้คุณดูแย่ในสายตาของคนอื่นนะเนี่ย มีพลังงานคนนินทาคุณนะ พูดใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคะ ในเรื่องที่แบบอาจจะเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เขากลับพูดให้คุณแย่มากๆนะคะ รู้สึกแย่มากๆ แล้วก็รู้สึกอับอายขายขี้หน้ามากๆ อารมณ์เนี้ยนะ เป็นในเรื่องของการเงินหรือเปล่านะคะ จากที่แบบพูดว่าคุณเนี่ยอาจจะเคยร่ำรวยประสบความสำเร็จมีเงินมีทองมีกินมีใช้ แต่ตอนนี้น่าจะมีปัญหาการเงินหรือเปล่านะคะ แล้วก็ยังทำตัวที่แบบ หรูหราหมาเห่าอยู่อารมณ์นี้ก็ได้เนี่ยนะ มันเป็นการนินทานะ แซะคุณแย่คุณนะว่า ทุกวันนี้คือแบบเหมือนทำตัวมอซอนะ นะคะ อดีตอาจจะเคยกินหรูอยู่สบาย แต่ตอนนี้รู้สึกว่านะแต่งตัวซอมซ่อนะคะ และพลังงานที่3นะคะ สาปแช่งคุณหรือว่าทำอะไรที่แบบ เกี่ยวกับพลังงาน dark dark กับคุณอะทั้งที่คุณนะคะ อาจจะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ มีความรักมีความเมตตาต่อลูกน้องหรือว่าต่อคนที่แบบ คิดไม่ดีกับคุณอะ คือคุณเหมือนกับว่าไม่เคยคิดที่จะอคติกับเขาหรือว่าใส่ร้ายเขานะ แต่เขาเป็นพลังงานของคนที่เรียกว่าคือต้องการที่อยากจะ โค่นล้มคุณในรูปแบบต่างๆนะ คือคิดหาวิธีตลอดเลยอะนะคะ เหมือนกับว่าไม่เคารพใน ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณไม่เคารพในอายุของคุณนะแม้คุณจะอายุมากกว่าแต่ก็นะคะมีความดื้อรั้นในการที่แบบไม่เชื่อฟังคุณนะไม่เคารพนับถือคุณนะคะกร่างใส่คุณอย่างเงี้ยก็ได้ซึ่งทำให้ตัวคุณรู้สึกเครียดนะก็รู้สึกว่าทำไมคนนี้ถึงเป็นคนแบบนี้นะคะ ไม่เชื่อแล้วก็เหมือนกับบอกยากนะทั้งๆที่คุณก็ทำดีกับเขาตลอดหรือว่าเคยช่วยเหลือเขาก็ได้นะพอเหมือนกับว่า พอเหมือนคิดจะไม่ช่วยเหลือเขานะคะเขากลับมาโกรธมาเกลียดเราหรือว่าเราเคยให้ของนะกับเขาแต่พอเราไม่ให้เขาเนี่ยเขาเกลียดเราเลยนะคะ และใครที่คอยสาปแช่งคุณอยู่นะคะเป็นพลังงานของคนที่นะคะเขามีปัญหาชีวิตของเขาแหละ แต่เขาก็ดันมีความรู้สึกว่านะชีวิตของคุณ นะประสบความสำเร็จดีกว่าเขาเนี่ยมันเป็นพลังงานของเพื่อน นะเพื่อนที่แบบมาในรูปแบบของเจ้ากรรมนายเวรเลยเนาะเพื่อนที่นะคะ คือเวลาที่เห็นคุณมีความสุขจากนะตัวของเขาเนี่ยคือเปรียบเทียบตัวเขาเองเพื่อนร่วมงานนะคะเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเลย7ดาบ5ถ้วยนะคะเป็นคนที่ เขาไม่มีความสุขเวลาที่เห็นคุณประสบความสำเร็จหรือว่ามีความสุข มีครอบครัวแล้วก็นะตัวของคุณเวลาที่อยู่ในสังคมอยู่กับเพื่อนเนี่ยนะคะรู้สึกว่ามีความโดดเด่นกว่าคนอื่นนะคะมีความที่เรียกว่ามีแต่เพื่อนๆมีแต่คนเคารพนับหน้าถือตานะคะแต่คนคนนี้รู้สึกว่าเวลาที่เขาอยู่กับสังคมของคุณหรือว่าสังคมเพื่อนๆเนี่ย เขานะคะ มีความที่ไม่กล้าแสดงออกนะคะจะเป็นคนเงียบๆจะเป็นคนไม่ค่อยพูดจะเป็นคนนั่งฟังเฉยๆนั่งหน้าบึ้งนะนั่งจับผิดคนอื่นเนี่ยพลังงานของคนที่แบบคอย จับผิดดูพฤติกรรมของคุณและคนอื่นๆนะคะเป็นพลังงานคนที่ เรียกว่าไม่เชื่อใจใครไม่ไว้ใจใครนะคะ และใครที่สาปแช่งคุณนะคะพลังงานของคนคนนี้ King of Wands นะคะพลังงานของเพื่อนร่วมงานที่อาจจะ รู้จักกับคุณนะคะแต่อาจจะไม่ได้สนิทกับคุณแต่เขามีความรู้สึกว่าตัวของเขานะคะ มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านโดดเด่นกว่าคุณ เขาอายุน้อยกว่าคุณแต่เขาอาจจะเรียนคอมพิวเตอร์หรือว่าเก่งคอมพิวเตอร์หรือว่าเก่งนะคะสิ่งอื่นๆนะที่มันเหนือกว่าคุณแต่เผอิญว่าคุณเนี่ยอาจจะทำงานมาก่อนแล้วคุณนะคะเป็นคนที่ถูกแต่งตั้ง ให้รับ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันเหนือกว่าคนอื่นนะคุณอายุมากกว่าแต่ตัวของคุณเนี่ยอาจจะไม่รู้คอมพิวเตอร์หรือว่าไม่เก่งนะในเรื่องนี้ก็ได้หรือว่าไม่มีความเชี่ยวชาญชำนาญการเหมือนเขาอารมณ์เนี่ยหรือว่าไม่มีความโดดเด่นอะไรเลยแต่คุณก็ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นคนที่ดูแล นะทีมงานนะแต่คนคนนี้คือแบบรู้สึกว่าคุณไม่มีความสามารถเนี่ยนะคะเด็ก Gen Z หรือเปล่าเนี่ยนะมองว่าคุณไม่มีความรู้ความสามารถนะแล้วคนที่เขาทำงานหนักๆเนี่ยเด็กคนนี้นะคนคนนี้ที่แบบ เรียกว่าสาปแช่งหรือว่าดูถูกคุณอะ ประมาณที่ดูถูกคุณว่าคุณอะแก่แต่ไม่มีความสามารถนะแก่แต่ไม่มีประสบการณ์แก่แต่ไม่เก่งไม่ควรที่จะได้รับตำแหน่งตรงเนี้ยนะคะควรที่จะไปอยู่ที่อื่นหรือว่าไปทำที่อื่นดีกว่านะคะ ประมาณนี้เลยนะคะเขาก็ไม่อยากจะให้คุณ เรียกว่าประสบความสำเร็จนะเป็นพลังงานคนที่พยายามที่จะแข่งขันกับคุณเขาคิดเองนะคะทั้งที่เขามาทีหลังก็ได้นะเขาคิดเองเออเองมาตลอดว่าเขาเนี่ยจะโดดเด่นกว่าคุณให้ได้ประสบความสำเร็จกว่าคุณให้ได้เขาจะใช้ความรู้ความสามารถของเขา นะคะทำให้หัวหน้างานหรือว่าเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆนะคะมองเห็นถึงความรู้ความสามารถของเขาให้ได้และก็นะคะคือไม่อยากจะให้คุณนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าประสบความสำเร็จอารมณ์นี้เลยแต่เขาก็รอดูอยู่นะว่าความรู้ความสามารถของเขาเนี่ยจะสามารถที่จะเอาชนะใจเพื่อนๆร่วมงานหรือว่าหัวหน้างานได้หรือเปล่านะคะ เขาสาปแช่ง คุณอย่างไรพลังงานของการที่เขาเนี่ยจะใช้คำพูดที่แบบไม่รู้จักนะสัมมาคารวะนะ พูดจากระโชกโฮกฮากใส่คุณแล้วก็คิดวางแผนที่อยากจะให้เพื่อนๆร่วมงานสังคมรอบข้างนะเพื่อนของคุณเนี่ยนะเรียกว่า ทะเลาะกันกับคุณหรือว่ามีปากมีเสียงกันกับคุณแล้วก็ให้คุณเหมือนกับ ถูกคนอื่นๆนะคะ มองในแง่ลบๆอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่แบบให้คุณเปลี่ยนแปลงที่ทำงานออกจากงานหรือว่ากดดันคุณจากเพื่อนร่วมงานนะคะประมาณนี้เลยซึ่งตัวเขาเนี่ยคือจะนั่งยิ้มจะนั่งหัวเราะคือแบบจะไปแหย่คนนั้นไปยุแยงคนนั้นนะไปเสี้ยมคนนั้นให้เกลียดคนนี้ไปเสี้ยมคนนี้ให้เกลียดคุณอะไรเงี้ยเพื่อที่จะไม่ให้คุณประสบความสำเร็จในอาชีพการงานคุณจะได้ไปไกลๆจากชีวิตของเขาและเขาจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะว่าเขาคิดว่าเขาเนี่ยมีความรู้มีความสามารถเก่งกว่าคุณนะคะคนคนนี้ ประมาณที่แบบเสี้ยมคนอื่นนะคะสาปแช่งคุณให้คุณไปไกลๆแล้วก็เดอะซัน นะตัวของเขาใช้ความเป็นเด็กนะคะใช้ความน่ารักความสดใสของเขาเนี่ยพูดหรือว่าทำให้คนอื่นนะคะสงสารเขาเห็นใจเขาแล้วก็ทำให้คนอื่นทำให้หัวหน้านะคะเข้าใจคุณผิดเนี่ย The Devil เนี่ยคือประมาณที่แบบว่าอาจจะเหมือนกับ บอกกับคนอื่นๆว่าตัวของคุณเนี่ยใช้งานเขาหนักนะ ใช้ทำนั่นทำนี่นะเพราะว่าอายุมากกว่าแล้วก็เลยเหมือนกับชอบใช้อารมณ์นี้นะเขาอาจจะใช้ลูกไม้ที่แบบ ทำให้คนอื่นสงสารเขานะคะเนี่ยนะเป็นพลังงานของคนที่เรียกว่าฉลาดแกมโกงนะ The Devil ใช้ความรักความเมตตานะคะ ทำให้คนอื่นๆเชื่อฟังเขานะคะเขาจะเสี้ยมคนอื่นเขาจะพูดให้คนอื่นแบบเกลียดคุณไม่ชอบคุณแล้วก็นะไล่ตะเพิดคุณให้ไปจากที่ทำงานตรงนี้นะคะ แล้วก็คือด้วยความที่ตัวของคุณเนี่ย น่าที่จะเหมือนเดอะสตาร์เนี่ยนะคะคุณน่าที่จะไปหางานที่อื่นทำได้หรือว่าคุณอาจจะมีสิ่งอื่นที่รองรับอยู่นะคะเขาก็ไม่สนหรอกว่าคุณจะตกงานหรือว่าจะเปลี่ยนงานจะย้ายงานไปอยู่ที่ไหนไปทำอะไรมันเรื่องของคุณนะประมาณนี้เลยอะสิ่งที่เขาทำคือเสี้ยมคนอื่นนะคะยุคนอื่นให้เกลียดชังคุณแล้วก็นะรวมหัวกันแบบไล่ตะเพิดคุณให้ไปจากที่ทำงานตรงนี้นะคะก็มีพลังงานของคนที่ไม่อยากให้คุณอยู่ตรงนี้นะคะแต่เขาอาจจะใช้ยืมมือของคนอื่นนะคะมาทำให้คุณไปจากเขาไปอยู่ที่อื่นไปทำงานที่อื่นนั่นเองนะคะและคุณควรทำอย่างไรขอไพ่แนะนำหน่อยสิในเมื่อมีคนที่แบบคอยที่จะ สาปแช่งคุณหรือว่าทำให้คุณไปจากที่ทำงานตรงนี้นะไปอยู่ที่อื่นเนี่ยเราควรทำอย่างไร ขอไพ่แนะนำหน่อย นะคะ Ace of Pentacles นะคะตั้งใจนะทำโฟกัสในสิ่งที่สำคัญนะเชื่อมั่นในความดีเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำนะคะแล้วก็นะไม่ต้องไปสนใจพลังงานลบๆนะคุณก็ทำบุญคุณก็ทำดีของคุณไปนะคุณก็เหมือนกับสร้างความเชื่อใจไว้ใจนะคะแล้วคุณก็เหมือนกับว่าเรียกว่าคือใครดีมานะก็ดีกลับนะส่วนใครที่ทำไม่ดีกับคุณก็ไม่ต้องไปสนใจนะเอาชนะอุปสรรคให้ได้ แล้วก็เข้มแข็งนะคะจิตใจนะทำให้จิตใจของตัวเองเนี่ยเข้มแข็งให้ได้สามดาบเนี่ยความเจ็บปวดนะคำพูดต่างๆการกระทำต่างๆนะคะถ้าเราไม่เก็บ คำพูดนะของเขามาใส่ใจ พฤติกรรมของเขาเนี่ยนะสุดท้ายแล้วคนคนนั้นเขาก็จะหยุดไปเองเขาก็จะหยุดทำไปเองแล้วจะมีคนที่แบบเห็นถึงพฤติกรรมไม่ดีของเขานะเปิดโปงพฤติกรรมของเขาทีหลังนะคะแต่ตอนนี้คุณจะได้บททดสอบในการที่แบบตัวคุณต้องเอาชนะนะจิตใจและทำจิตใจให้เข้มแข็งให้ได้นะอย่าไปเชื่ออย่าไปหลงกลนะในเรื่องของแผนการนะคะของเขาเพราะว่าเขาจะเสี้ยมคนอื่นมาทำร้ายคุณเขาจะยืมมือคนอื่นนะมากลั่นแกล้งคุณนะคะจงเชื่อมั่นในความดีในสิ่งที่ตัวเองทำเนาะฟังเพื่อเป็นแนวทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ